เผยราคาพร้อมสเปค SAMSUNG Galaxy A52 บนหน้าร้านค้าออนไลน์ เผยราคาพร้อมสเปค SAMSUNG Galaxy A52 บนหน้าร้านค้าออนไลน์ ล่าสุดก็ได้มีชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy A52 ที่เป็นเวอร์ชัน 4G เผยออกมาบนหน้าร้านค้าออนไลน์ ที่ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยราคาที่ปรากฏบนหน้าร้านค้าออนไลน์ที่ประเทศเคนยา ได้เผยว่า SAMSUNG Galaxy A52 4G โดยมีราคาอยู่ที่ 35,000 ชิลลิงหรือประมาณ 9,800 บาทครับ ซึ่งใกล้เคียงกับราคาของ Galaxy A52 5G ที่เคยเผยออกมาก่อนหน้านี้ ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 365 ถึง 450 ยูโร หรือประมาณ 13,400 ถึง 16,500 บาทครับ โดยสเปคของ SAMSUNG Galaxy A52 4G จะคล้ายกับรุ่น 5G ครับ เว้นก็แต่เพียงชิปเซตที่เป็น Snapdragon 720G แทนที่จะเป็น Snapdragon 750G มีหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate 120 Hz กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และกล้องเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็ว 25 วัตต์ โดยจะมีรุ่นแรม 6 กิก รอม 118 กิก ซึ่งคาดว่าน่าจะมีรุ่นแรม 8 กิก รอม 256 กิก ออกมาวางจำหน่ายเพิ่มเติมอีกด้วยครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วครับว่าข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ